I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells
ไม่ค่อยดีหรอกไอ้ฝั่งนู้นมันก็มึนๆ
in the snow.
ผมไม่ได้เล่นดีอะไรขนาดนั้นผมเล่นปกติแล้วนะแบบ ต่อ
เฮียถ่อมตัวด้วยไอ้เฮียรู้แม่งโคตรเท่อะ
I'm dreaming
เฮีย
โปรโมทเดอะมาวิล
of a
แบดบอย
อะ
white Christmas,
เมฆนี้แน่
with every Christmas card I write.
มาโกมาตูบีตูบีบูมบูมบูม
May your days be merry and bright,
กัมบาเรกัมบาเร
ได้ปะ
and may all of your Christmases be white.
สวยโอ้ห้าตัวเฮีย ลงได้ปะ อ้าวน้องลุง บังให้
ไม่โดนกูล็อกได้ สวย
ทิ้งก็ได้นะป้อมนั้นอะทิ้งเลยทิ้งเลย
จริงจริงจริงครับจริงครับ
ไม่มีโปรไทยแล้ว ไม่ใช่โปรหรออ้าวโปรเลยถูกแล้ว สวย สวยโอ้จีจี
เฮ้ยไม่โดนชิบหายละ
บัตรตบ เชียร์แล้วบัตรตบกว่าเดิม โอ้โหบัตรตบกว่าเดิม สวย
I'm
รีทินทำไมไปโผล่งั้นนะไอ้หลุมไอ้หลุม นั่นรีทินเพื่อนเนี่ย
of a white Christmas,
โอ้ my god
ไปเก็บหมด
with every Christmas card I write.
อุ้ย โอ้โห
ไอ้เหี้ย
May your days be merry and
โอ้ โอ้
เครื่องซักผ้า
อินดิสเพีย
ไอ้ทีมนี้มันบวกสนุกดีว่ะกูชอบอ่ะ
and may all of your
บวกบ้าเกิน
เออ
Christmases, all of your Christmases, all of your Christmases
ไอ้เหลียวแม่งเหมือนกูเลย
be white.
โอ้โห
โอ้
โอ้โห โอ้โห
โหเรียบร้อย
ยอมเลยเหรอ โลน